สวัสดีครับ ผมหมอแกนโพเพทัสนะครับ ผมเป็นหมอดูพลังจิต หมอดูตาทิพย์ ผมฝึกสมาธิตั้งแต่ 3 ขวบนะครับ ปัจจุบันปีนี้ผมอายุย่าง 57 ปีนะครับ ปีนี้ปี 2026 หรือ 2569 ผมจะบอกคุณผู้ชมอย่างว่า เศรษฐกิจจะเป็นไงก็ช่าง มันก็มีขึ้นมีลง แล้วมันก็มีวิกฤตเศรษฐกิจ แต่สิ่งหนึ่งที่หลีกหนีไม่พ้นก็คือความตาย คำว่าความตายของผมก็คือไม่ได้เกิดจากการป่วย หรือเกิดจากอุบัติเหตุนะครับ แต่เกิดจากสงครามและภัยพิบัติ คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าภัยพิบัติ มันทำให้การเกษตร ระบบนิเวศ ความเป็นอยู่ จนถึงระดับเซลล์ DNA ของเราเปลี่ยนแปลง มันเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมเกิดขึ้น แล้วมันทำให้เราดื้อต่อโรค ดื้อต่อยา โดยเฉพาะคนที่ใช้ยาอย่างต่อเนื่องนะครับ ฉะนั้น อุบัติภัยที่เกี่ยวข้องกับภัยพิบัติหรือสงครามเนี่ย มันคือสิ่งที่มนุษย์มีส่วนร่วมทำให้มันเกิด เศรษฐกิจมันจะดีจะแย่เราก็บ่นกันไป หวยออกก็ดีใจ เสียหวยก็เสียใจ รอบหน้าเอาใหม่ แต่ภัยธรรมชาติแบบนี้หรือภัยสงคราม มันเอาชีวิตของมนุษยชาติไป แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในปี 2026 เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป แล้วก็ภัยพิบัติจะรุนแรง อากาศสุดขั้ว ฤดูกาลสุดขั้ว แล้วก็สงครามโลกครั้งที่ 3 จะคืบคลาน เริ่มต้นในปีนี้ปีกรกฎาคม เดือนกรกฎาคม แล้วก็สมบูรณ์แบบเริ่มนับหนึ่ง คือนับถอยหลังของวันสิ้นโลกในปี 2027 เป็นต้นไป บางคนอาจจะฟังแล้วจะรู้สึกกลัวนะครับ ไม่อยากให้คุณผู้ชมหวาดกลัวเพราะการฟัง แต่อยากให้ฟังแล้วรู้สึกมีสติ ตั้งรับอยู่ให้เป็น ฉะนั้นจะบอกคุณผู้ชมว่า วันนี้ต้องเตรียมตัวมีลมหายใจโพเพทัส กำหนดชะตาชีวิตตัวเอง ทำให้สุขภาพแข็งแรง เป็นหมอรักษาตัวเอง เพราะทฤษฎีนี้คือการรักษาโรคและความอ่อนกว่าวัย แล้วมีชีวิตเป็นอมตะ คุณผู้ชมจะได้มีชีวิตเป็นอมตะเหมือนผมนะครับ ผมอายุย่าง 57 ปี คุณผู้ชมเชื่อไหมล่ะ เหมือนไหม ผมนี่สร้างความฮือฮา แล้วก็สร้างความแบบตกใจกับคนหลายๆคนที่เจอผมนะครับ คุณผู้ชมเจอผมในช่องของผมเนี่ย ช่องหมอแกนโพเพทัสใน YouTube อาจจะเห็นว่าก็ดูอ่อนกว่าวัยนะ แต่ถ้ายิ่งเจอตัวจริงนะ บอกไว้เลยว่าจะงงกว่าเดิม ทุกคนพูดเป็นตาเดียวกันแล้วต้องถอยหลังผงาด ผงาดว่าเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมอ่อนกว่าวัย นี่คือลมหายใจโพเพทัสหายใจเข้าสุดกลั้นออกสุดกลั้นจะเปลี่ยนชีวิตคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้ผมจะทำนายดวง เกี่ยวกับเรื่องของ เศรษฐกิจไทย วันนี้เดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์วันที่11แล้วนะครับ ผมจะหลับตาดูนะครับ การทำนายผมใช้การดูดวงแบบสมาธินะครับ ใช้พลังจิตขั้นสูง ฝึกตั้งแต่3ขวบ ปัจจุบันนี้อายุ57โอเคตั้งแต่เดือนมิถุนาจนถึงเดือนพฤศจิกายน เราจะเห็น เขาเรียกว่าเหมือนนิคมแล้วกัน จะหายไปมากกว่า 50-70% ของผู้เช่า แล้วเศรษฐกิจ จะล่ม หรือล้ม ตั้งแต่เดือน มิถุนายนจนถึงพฤศจิกายนในปี 2026 เราจะฟังข่าวทั่วประเทศและทั่วโลก ว่ามีผลกระทบ เราพูดถึงประเทศไทยก่อนจะได้ออกสื่อเป็นข่าวระดับโลก ฉะนั้น ธุรกิจเจ้าของธุรกิจจากต่างประเทศ จะทยอยกันออกจากประเทศไทยหรือปิดตัวปิดกิจการอันนี้ไม่พูดเล่นนะลองฟังข่าวนี่คือเศรษฐกิจแสดงว่าคนไทยจะเป็นไง ตกงาน ถึง 3,700,000 คนขั้นต่ำออกครั้งแรกเลย 37,000 คน 307,000 คนแล้วก็ 3,700,000 คน ลองดูละกันนี่คือคำทำนายนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมนี่คือการพยากรณ์